นี่คือสิ่งที่เจ้าของรถไม่อยากให้เกิดขึ้น ใช่ไหมครับ นัดหมายลูกค้าเป็นอย่างดี แต่ลูกน้องดันไปผิดแปลง หรือต้องมานั่งปวดหัวกับลูกน้องที่มาขอเบิกเงิน เพื่อไปซื้ออุปกรณ์และอะไหล่แบบรายวัน เจอเหตุการณ์แบบนี้แก้ยังไงดีล่ะครับ
กัปตัน KAS ผู้ช่วยในการทำเกษตรครบวงจรมาแล้วครับ
ติดตั้งระบบKISระบุพิกัดและสถานะการทำงานของเครื่องจักรสิครับ
ในกรณีที่เจ้าของรถจ้างลูกจ้างมาทำงานแทน แต่เป็นกังวลว่าคนที่จ้างมาจะทำงานทันเวลาหรือไม่ ระบบ KIS สามารถระบุพิกัดของรถและมีประวัติการใช้งาน ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เจ้าของรถประเมินภาพรวมของงาน โดยไม่ต้องไปยืนเฝ้าให้เสียเวลา นอกจากจะเพิ่มความสบายใจและความสะดวกสบายแล้ว ยังสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และปรับปรุงการทำงานในครั้งต่อๆไปได้อีกด้วย ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจ้าของรถเจอคือ มักจะลืมช่วงเวลาในการบำรุงรักษาเครื่องจักร ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อติดตั้งระบบ KIS เพราะมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาในแต่ละช่วง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาหน้างาน รายงานทุกความเคลื่อนไหว และยังแจ้งเตือนการโจรกรรมผ่าน SMS เมื่อรถออกนอกพื้นที่ทำงานได้อย่างสบายใจ และมีประสิทธิภาพ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต